แล้วก็มีที่มีข่าวมาว่าช่วงปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับซึ่งเรามองเห็นว่าประเทศมันจะพัฒนาได้เนี่ยก็คือหนึ่งคือต้องมีการกระจายอำนาจให้สู่ท้องถิ่นนะครับกับสองเรื่องทั้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของตัวเองนะครับผมคิดว่าทุกเรื่องมันสัมพันธ์กันหมดเลย รวมทั้งปัญหาท้องถิ่นหรือปัญหาอื่นๆปัญหาทางการเมืองทุกอย่าง
จุดเบื้องต้นในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศในเป็นการเมืองระดับมหภาคต่อไปได้อะค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามอะค่ะในวันนี้เราจะมาออกสิทธิ์และออกเสียงกันแสดงความคิดเห็นของทุกท่านนะคะในการผ่าน Post-it ซึ่งก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ของงานนะคะว่าคณะราษฎรบอมโดยการใช้ Post-it ค่ะ
ในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับ วันนี้นะครับเรายังเปิดรับเสียงและสิทธิ์ของทุกคนนะครับ เพื่อ ร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญที่มาจากเสียงของประชาชนจริง ๆ รัฐธรรมนูญที่เราสามารถแก้ไขมันได้ และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเป็นคนร่างขึ้นมาเองจริง ๆ ครับ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้อาจจะเคยทำ เขาเรียกว่าอะไรทำผิดกฎของโรงเรียนแต่ไอ้กฎของโรงเรียนที่มันถูกตั้งขึ้นมาครับ ถามว่ากฎของโรงเรียนเคยถามนักเรียนหรือยังว่านักเรียนพร้อมที่อยู่ในกฎนั้นไหม หากกฎของโรงเรียน มีเพื่อให้นักเรียนอยู่กันได้อย่างเป็นระเบียบจริง ๆ ก็ควรที่จะฟังเสียงของนักเรียนใช่ไหมครับ แต่ในหลาย ๆ ครั้งนะครับกฎระเบียบของโรงเรียนไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อนักเรียนครับ แต่สร้างขึ้นมาเพื่อการปกครองภายในโรงเรียน